ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเป็นคลิปเฉพาะกิจอีกแล้วก็พลอยนะคะกำลังจะไปหาอะไรกิน ซึ่งสิ่งที่พลอยจะไปกินวันนี้ก็คือ The Halal Guys นะคะ ซึ่งพลอยคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักหรือเปล่า มันเป็นอาหารของที่เป็นสตรีทฟู้ดของที่นิวยอร์กนะคะ แต่ว่ามีสาขาอยู่ที่ลอนดอนนะคะ ที่พลอยกำลังจะเดินไปอยู่ตรงแถวๆ Earls Court นะคะ ซึ่ง พลอยตื่นเต้นมากเพราะว่าพลอยอยากกินมากพลอยชอบอาหารแนวๆนี้เว้ย ก็เลยแบบจะพาทุกคนไปกินพร้อมกันนะคะ เสียงดังเวอร์ทุกคนแล้วพลอยก็ถึงแล้วนี่นะคะ ทุกคนเห็นป้ายไหม The Halal Guys นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปกินกัน นี่นะร้าน ว้าว ก็มีคนอยู่นะ นี่นะคะ Card only บรรยากาศ Hiya, can I have a combo one please for small one? Yes. Oh yeah, for small please. Yes. Eating please. Yes. Let me check. No, thanks. นี่นะคะทุกคนมันก็จะแบบมีเป็นแบบว่าเป็นจานอย่างนั้นนะคะแล้วก็เป็นแบบแซนด์วิชแซนด์วิชก็คล้ายๆกับแบบ wrap อะไรอย่างเงี้ยนู่นนั่นนี่แล้วก็มีให้เลือกนะคะ มีบอกแคลแล้วก็มีพวกไซส์ต่างๆด้วยนะคะ ก็ ประมาณนี้นี่นะคะเขาก็กำลังให้ทำให้พลอยอยู่ แล้วก็นี่นะคะชิป นี่นะคะทุกคนที่พลอยสั่งมาก็คือพลอยสั่งเป็น combo ก็คือจะมีไก่แล้วก็มีเนื้อนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วพลอยก็ขอ hot sauce เขามาเพิ่มอยู่ไหนนี่ นี่นะคะพลอยขอ hot sauce เขามาเพิ่มคือมีแต่คนบอกว่า hot sauce ที่เนี่ยเผ็ดมากแต่คือพลอยก็อยากจะรู้ว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกัน ทุกคนคือพลอยต้องถือกิน เพราะว่าพลอยอ่ะไม่มีไม้มาเว้ยพลอยลืมเอาไม้มาจากห้อง ก็นี่นะคะกำลังจะกิน อืม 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 ทุกคน hot sauce hot sauce ที่เลื่องชื่อคือ แม่งเผ็ดของจริงเว้ยคืออันเนี้ยที่เขาใส่ให้ แล้วพลอยเสือกขอมาอีก แต่ว่ายังไม่ได้ใส่นะ แต่ว่าค่อนข้างเผ็ดแต่คือพลอยรู้สึกว่ามันแบบ carb เชิงซ้อนนะทุกคนคือแบบ มันมีข้าวใช่ป่ะ แล้วก็มีแป้งแบบตอร์ติยาป่ะ หรือว่าเรียกว่าอะไรอะแต่ว่าอร่อยมากเพราะว่า ข้าวมื้อแรก ของวัน นะคะ แต่อร่อยมาก เข้าใจแล้วทำไมทุกคนชอบ แต่คือพลอยไม่เคยกินที่นิวยอร์กเพราะพลอยไม่เคยไปอเมริกานะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันแตกต่างหรือเปล่า แต่พลอยว่ามันอร่อย แต่พลอยไม่รู้ว่าข้าวมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะแบบ ไม่แข็งแข็งอะเออ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบข้าวไม่แข็งก็อาจจะไม่ชอบอันนี้นะคะ อร่อย เพราะหิว เนี่ยทุกคนเห็นวิดีโอนี้ไหมก็คือแบบ อันเนี้ยที่อเมริกาที่แบบเป็นสตรีทฟู้ดจริงๆอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยอยากไปอเมริกาจังเลย เนี่ย ตอนนี้นะคะพลอยก็กิน The Halal Guys เสร็จแล้วก็กำลังจะเดินไปไหนก็ไม่รู้ยังคิดไม่ออกแต่แค่แบบอยากเดินย่อยนะคะ ก็เลยแบบเดินตรงมาเรื่อยๆแล้วคือพลอยอยากให้ทุกคนเห็นแบบเบื้องหลังของพลอยมากว่า บ้านสวยมากพลอยว่านะย่านนี้นะคะเออฟอร์ดคือเป็นบ้านแบบคนรวยอะทุกคนดูดีแบบมันสวยมาก เนี่ยทุกคนแบบดีอะดีอะโอเคค่ะ ทุกคนก็ พลอยกิน Halal Guys เสร็จแล้วนะคะ ก็ อยากจะมารีวิวรสชาตินะคะว่าเป็นยังไง คือพลอยอยากจะบอกว่า พลอยค่อนข้างที่จะแบบ disappointed นะ เพราะว่ามันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะทุกคนคือไปกินอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าที่อเมริกามันอร่อยกว่าวะพลอยก็ไม่รู้อ่ะแต่คือแบบ ที่เนี่ยให้แบบ white sauce พลอยน้อยมาก คือแบบกระจึ๋งนึงอ่ะ hot sauce ก็ให้น้อยมากจนพลอยต้องขอมาอีกซองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เผ็ดอย่างนั้น หรือว่าพลอยกินเผ็ดวะ มันก็เลยไม่เผ็ด แต่ว่าแบบ it's just so so แบบ ไม่ได้กูดขนาดนั้นนะเออ ไปกินอย่างอื่นทุกคนจบ
Plenty good stream, thank you, plenty good stuff. Wish I could make it easy, easy to love me.
ทุกคนคะสืบเนื่องมาจากว่าวันนั้นนะคะ ที่พลอยพาไปกินแล้วแบบที่พาไปกิน Halal Guys แล้วแบบว่าลืมปิดคลิปนะคะ ก็เลยขอมาต่อที่ Borough Market ละกันก็คือแบบกินจิบจุบจิบจุบจิบเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ทุกคนคือร้านเนี้ยน่านั่งมาก ๆ เลย แต่ว่าเราไม่ได้มาเพื่อร้านนี้นะคะ เรามาเพื่อ Bread Ahead นะคะ แต่เรายังหา Bread Ahead ไม่เจอ ก็เลยกะว่าจะเดินชมเหมือนนะคะ Hotel Chocolate นี่มีทุกที่เลยอะ ฝั่งนี้เหมือนแบบจะมีพวกของสดอะไรด้วยนะคะ ใช่ก็เหมือนเต็มไปด้วยของสด มีนี่นะคะทุกคนลิ้นจี่ลิ้นจี่บ้านเรา6 ปอนด์แพงเด้อ แพงมากๆเลยเด้อ นี่นะคะที่เราตามหาจะกินของหวานก่อนของคาวไม่ได้นะ Bread Ahead นะคะ มันมีแค่นี้เหรอ ส่วนใหญ่ก็เหมือนจะเป็นแบบชีสนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นชีสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพลอยไม่อยากกินชีสนะคะ เรามาเพื่อ Bread Ahead ทุกคนคะมันก็จะมีแบบพวกของสดแบบปลาอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือมันเป็นตลาดรวมแบบทั้งของสดของกินขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาหมดทุกอย่างนะคะ นี่สิ่งที่เราอยากกิน อันนี้คือมันเรียกว่า paella นะคะ เป็นของแบบข้าวผัดสเปน แต่เราอยากกินแบบ เนี่ยอันเนี้ยเราอยากเป็นกินเป็นไก่อะทุกคนคะและเราก็เจอสิ่งที่เราตามหาแล้วนั่นก็คือโดนัทของ Bread Ahead นะคะ เจอแล้วนี่คือร้านมันนะคะ นี่นะคะ Bread Ahead และนี่คือโดนัทที่เราอยากลองมากๆมากๆมากๆนี่นะคะ มีหลายรสชาติมากเวอร์ Yes. Thank you. Thank you so much. นี่นะคะ เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไป เดี๋ยวจะไปลองกินกันเลย ทุกคนการที่อยู่คนเดียวแล้วเดินกินนี่มันเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก ก็คือเรากำลังจะกินนะคะ อันนี้พลอยสั่งเป็น blackcurrant something นะคะ คือพลอยไม่ชอบกินน้ำตาลข้างนอก เห็นน้ำตาลปะหวานอะ แต่ตรงไส้อร่อยมาก not bad นะ ไส้นะ ทุกคน อุ้ยปากซีดมากเลยอะหลังจากที่ไปกินมานะคะ คือพลอยอยากจะบอกเล่าเกี่ยวกับ ไม่ดิพลอยอยากจะสรุปเกี่ยวกับBorough Market นะคะ ว่ามันเป็นยังไง คือมันก็เป็นตลาดเหมือนแบบ ตลาดนัดเช้าอะไรเงี้ย แต่มันมีทั้งวันนะคะทุกคน แล้วก็แบบมีร้านค้าเล็กๆเนี่ย มีทั้งของสดแล้วก็ของกินนะคะ ซึ่งของกินอะแบบที่กินจริงจังอะมีน้อยมากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นสไตล์แบบเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเห็นเบเกอรี่เยอะมากๆ แล้วก็เป็นร้านชีสนะคะ ชีสที่แบบเป็นแท่งๆอะไรเงี้ยก็เยอะมาก ซึ่งสำหรับพลอยอะพลอยให้คะแนนแบบ7เต็ม10อะไรอย่างเงี้ย พวกอาหารแบบจริงจังอะมีน้อยมากแบบส่วนใหญ่ก็เบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีร้านหนึ่งเป็น paella paella คือ ข้าวผัดสเปนนะคะ ซึ่งแบบพลอยเคยกินที่ Portobello Market แล้วแบบมันมีไก่ไง ซึ่งพลอยชอบกินไก่ แต่ว่าอันเนี้ยที่พลอยเจอมันเป็นแบบเป็นทะเลซีฟู้ดนะซึ่งพลอยไม่ชอบนะคะ ก็เลยแบบให้คะแนนน้อยหน่อย ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเดินไปที่Tate Modern นะคะ ก็คาดว่าจะจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ เพราะควรจบตั้งแต่วันนั้นละ แต่ว่าก็คือเริ่มปิดคลิปนะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ